สวัสดีครับ ผมพีเอกภพครับ รับบทเป็นพีครับ ทำไมพี่แก๊ปถึงให้ชื่อพีในซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมครับ คิดว่า น่าจะให้ตัวละครทุกคนจำง่ายครับ เพราะว่าแค่บทก็จำยากครับ ตัวละครนี้เหมือนหรือแตกต่างตัวพียังไงนะครับ จริงๆตัวละครชื่อพีเนี่ยคือมันเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง แล้วก็อยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของพีกับตัวละครนี้ก็คือเหมือนกับพีอ่ะเป็นคนที่ตัวพีจริงๆอ่ะ friendly ชอบอยู่กับเพื่อนนะครับ ก็จะแตกต่างในส่วนนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เหมือนคือพีเคยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เคยอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วครับผม บทนี้ยากไหมสำหรับพีใช่ไหมครับ ก็ ในส่วน part ที่มันยากอ่ะมันก็มีครับ แต่ถ้าถ้าจะไม่ยากคืออย่างที่บอกว่า character ตัวเนี้ยของพีกับกับตัวพีเองอ่ะมันคล้ายกัน มันก็จะไม่ยากแต่ส่วนที่มันยากมันน่าจะเป็นที่ตัวเนื้อเนื้อหาของบทที่มันค่อนข้างยาว เหมือนไอพีเนี่ยแม่งอยู่ที่แบบญี่ปุ่นอ่ะแล้วมันแบบรู้ไปซะทุกอย่างอะไรเงี้ยทั้งที่เรื่องจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอก แต่ถามว่าก็ทุกคนก็จะได้ความรู้นะครับ เหมือนไปท่องเที่ยวผมไปในตัว ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้างเหรอครับ ก็ตื่นเต้นครับด้วยความที่ถ่ายซีรีส์ครั้งแรกของพีเอง แล้วก็ไปถ่ายต่างประเทศที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่าตื่นเต้นมากไหมเพราะว่าพีเคยอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่อันนี้อันนี้คือมันเป็น part ของการทำงานเนาะก็ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับ เขาเรียกว่าอะไรอะบรรยากาศของมัน แล้วก็สภาพอากาศ แล้วก็เวลาในการที่แบบต้องถ่ายยังไงให้มันทันนะครับ แล้วก็ที่ที่ยากที่สุดของพีนี่น่าจะเป็นเหมือนนอกจากจำบทแล้วก็ต้องเป็นคน communication ให้กับทุกๆอย่างนะครับผม ครับ เพราะพีพูดญี่ปุ่นได้ ตอนทำการบ้านเหรอครับ ก็ค่อนข้างแตกต่าง เพราะว่าตอนอยู่อยู่ที่ที่ไทยอะเวิร์กช็อปกันที่บ้านป้านไปเนาะมันก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เห็น location ไม่เห็นสภาพอากาศ มันก็เหมือนแบบพูดพูดเก่งเก่งกันจังจำเนี่ยผมนี่จำบทได้ แต่พอเข้าหน้าเซตเข้ากองอีกห้าสี่สามสอง ส่วนอุ้ยโอเคครับ นั่นแหละครับผมความตื่นเต้นนั้น อยากให้แฟนๆติดตามซีนไหนเป็นพิเศษไหมเหรอครับ ก็ เอ่อเอาเป็นฉาก เอ็น ซี แล้วกันครับของพีกับปานที่ ที่ <laughs> มันจะมีอยู่ อี พี หนึ่งที่แบบว่าถอด คือพวกเราถ่าย เอ็น ซี อ่ะถอดกันหมด แล้วก็ เรียกเรียกเรียกว่าแบบ ผู้กำกับแบบแทบจะไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่าพีก็จะบอกว่าพี่แพรพี่แพรผู้กำกับนะครับ ผมขอท่านี้ได้ไหมผมขอแบบนี้ได้ไหมแล้วจะมีท่าหนึ่งที่แบบกระแทกโต๊ะ <laughs> ที่แบบโต๊ะอยู่กลางห้องกระแทกแม่งจนไปถึงทะลุทะลุอีกบ้านหนึ่งไปเลยครับผมก็รอติดตามว่า อี พี ไหนนะครับ คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจยังไง เอาจริงๆแค่ผมบอกไปเมื่อกี้ <laughs> ที่แบบกระแทกโต๊ะก็น่าสนใจแล้วครับผม และยังมีพีป้านไปบีบอย จะไม่น่าสนใจได้ไงอะครับ ใช่ไหมครับ ฉากไหนที่ยากที่สุดสำหรับพีเหรอครับ ก็น่าจะเป็น ฉากที่ เอ่อ ตลาดปลาซึกิจิแล้วกันครับ เพราะว่าหนึ่งคนมันเยอะ แล้วก็ด้วยร้านอาหารมันจะเป็นแบบเหมือนยืนกินมากกว่าครับ ในการจัดโลจัดแสงจัดเซตอะไรทุกๆอย่างมันก็ค่อนข้างยาก บวกกับว่าคนเยอะอาหารก็ได้ไม่ตรงตามที่เราต้องการด้วย เราไปตลาดปลาเราก็ไม่ได้ทานปลาเพราะว่าคนมันเยอะมากๆครับผม ฉากที่พีประทับใจที่สุดเลยน่าจะเป็นฉากที่ อืม มันจะมีสอง part part แรกคือฉากในบ้านที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนๆรวมกันสี่คน เหมือนกับพวกเราจริงๆสี่คนอะตอนแรกที่เราไปถ่ายเรายังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น แล้วพอเรามาถ่ายด้วยกันมันเริ่มผูกพันกันเรื่อยๆ มันเริ่มระบายพฤติกรรมไปในตัวด้วย ทั้งตัวจริงและตัวละครด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นเป็นอะไรที่พีอะประทับใจส่วนตัวเนาะ แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ประทับใจก็คือกับป้านที่ที่เล่นด้วยกันมากกว่าครับ คือเป็นฉากที่เอ่อเป็นฉาก เอ็น ซี ที่เหมือนกับว่าพี่แก๊ปวันนั้นนะเขาเข้ามาดูแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยต้องทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เหมือนรีบอยากแบบเออให้ถ่ายให้มันเสร็จเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นจังหวะที่พีดึงกางเกงพี่แก๊ปบอกอ่ะพี่ดึงกางเกงลงพี่ก็ดึงกางเกงลงฟึบเพราะมันจะถ่ายในในโซนของที่เห็นพีไงอ่ะป้านดึงกางเกงลงครึ่งนึงไอ้ป้านครับ คือจริงๆพี่แกเขาต้องการให้ลงครึ่งนึงให้แบบเออเห็นแค่ตูดพี่แกก็ล่อนี่ ดึงหมดเลยลงครึ่งนึงครึ่งเข่าก็ช้างชนช้างดีครับผม <laughs> เล่นกับคู่เป็นยังไงบ้างเหรอครับผม จริงๆป้านเป็นคนที่น่ารักครับ คุยได้ทุกเรื่องแบบเหมือนด้วยความที่เราสนิทกัน เราเป็นเพื่อนกันที่แบบสนิทกันมากจริงๆ ไม่ว่าจะกินด้วยกันกินข้าวด้วยกันนะครับผมแล้วก็เอ่อนอนด้วยกันห้องเดียวกันทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะครับ มันก็เลยเหมือนสนิทกันมากขึ้นเร็วขึ้น มันก็เลยทำงานกันง่ายครับ แต่ที่สำคัญที่สุดอะถ้าอยากถ้าอยากเมาส์จริงๆนะ คือทุกคนสังเกตว่าปากไอ้ป้านมันแบบอวบอิ่มมากเลยบางทีแบบเข้าฉาก เอ็น ซี แบบหืมมันเคี้ยว <laughs> เอ็น ซี เรื่องนี้เหรอครับ ก็อย่างที่บอกครับ เป็น เอ็น ซี เรื่องแรกของพีแล้วก็ของปานด้วย และก็ตอนแรกคิดว่าเออน่าจะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นเลยคิดว่าจะมี safe พอพี่แก๊ปบอกนะตอนที่ landing ถึงที่ญี่ปุ่นวันแรกอะบอกว่าถ้ามึงเล่นไม่ดีนะมึงมีผลกับอนาคตของพวกมึงนะเนี่ยพีก็เลยแบบเอาละป้านมึงต้องจัดเต็มนะ ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็เล่นตาม feel อ่ะแบบบรรยากาศมันพาไปนู่นนั่นบอกป้านขอนะ ขอเอาจริงเลยนะ บอกมาเลย ด้วยความที่เพื่อนนะครับ บอกว่าจัดมาจัดมาผมก็จัดไปเลยครับผมตามภาพที่เห็นนะ <laughs> เอาจริงๆไม่อยากให้ทุกคนพลาดเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไปถ่ายที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันเป็นต่างประเทศที่แบบบรรยากาศมันก็สวยอยู่แล้ว ผมเชื่อเลยว่าถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นแน่นอน เพราะขนาดที่ผมแบบดูเองอะผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์เรื่องนี้แบบอยากไปญี่ปุ่นนะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยด้วยวัฒนธรรมด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็พวกผมแล้วก็พวกพี่ๆทีมงานนะครับทำงานกันอย่างหนักมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับติดตามซีรีส์เรื่องนี้ Kiseki ครับผม ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ Kiseki ฤดูปาฏิหาริย์นะครับจากโปรเจกต์ Viu Original นะครับผมติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มทาง Viu เท่านั้นนะครับผมและก็อยากขอฝาก ไอ จี ของพีนะครับผมเอกภพนะครับแล้วก็ ไอ จี ของค่ายนะครับ ก้าวหน้าโปรดักชั่นแล้วก็ออนไลน์แพลตฟอร์มทุกอย่างเลยครับผม ขอบคุณครับ